ขอบคุณบรรพบุรุษ100 ปีที่แล้วที่คิดค้นน้ำพริก โคตรอร่อย มาทุกคนวันนี้น้ำพริกแม่ศศิกับผักสด ข้าวสวยต้องมาแล้วอะ ตอนเด็กเรียกหน่อไม้ตอนโตเรียกไผ่ ขอบคุณบรรพบุรุษ100 ปีที่แล้วที่คิดค้นน้ำพริก โคตรอร่อย เคี้ยวไปทุกคำมันก็เจอแต่หมูอะอร่อยดีนะ สตอ อันนี้อะไรนะ หอมหัวใหญ่ โอ้โห อยากลำเลยอะอร่อยโคตร พอน้ำพริกลงปากไปแล้วเหลือแต่หอมใหญ่อะโคตรฉุน ดีน้ำตาไม่ซึม กินกับผักเกล็ดหิมะ น้ำพริกเขามันไม่เผ็ดมากว่ะทุกคน คือรสชาติมันกลมกล่อมอะผมว่านะ เผ็ด เค็ม หวาน แต่มันเป็นสามรสที่มันแบบเท่าเทียมกันอะแบบความสูงเท่ากันอะเอออย่างนั้นเลย กระเจี๊ยมเนี่ยมีสีเขียวกับสีแดง ผมอยากรู้ว่ามันคือต้นเดียวกันเปล่า ผมลืมอันนี้เลยอะไข่ผำ